เอเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับฟังอยู่ในเวลานี้ พี่น้องครับวันนี้ผมมีโอกาสที่จะมาแบ่งปันในเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคริสเตียนนะครับ เอเมน ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับเป้าหมายสูงสุดของเรานั้นหรือผู้เชื่อหรือผู้ที่วางใจในพระเยซูคริสต์หรือหลายๆคนเรียกกันว่าชีวิตคริสเตียน เป้าหมายสูงสุดของคริสเตียนนั้นคืออะไรครับ คือการเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสามตรัสไว้ว่าจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าจนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์เอเมน เพราะฉะนั้นพี่น้องการที่เราจะเติบโตเนี่ยเรารู้ว่าการเติบโตตามธรรมชาติของชีวิตปกติถ้าชีวิตของเราไม่เติบโตแสดงว่ามีเรื่องที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราคริสเตียนที่บังเกิดใหม่แล้วต้องมีการเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าไม่มีคริสเตียนคนใดไม่มีการเติบโตฝ่ายวิญญาณถ้าเขาเดินติดตามพระเจ้าเอเมนไหมครับถ้าถ้าทุกคนเดินติดตามพระเจ้าจะไม่มีใครที่บอกว่าไม่เดินไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคริสเตียนคนใดไม่เติบโตแสดงว่าให้สงสัยเลยว่าหนึ่งเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติหรืออาจยังไม่บังเกิดใหม่หรือมีโรคฝ่ายวิญญาณนะครับหรือขาดการดูแลจากพี่เลี้ยงขาดการรดน้ำโดยพระวจนะของพระเจ้าขาดการเลี้ยงดูขาดการบำรุงรักษาฝ่ายจิตวิญญาณพี่น้องครับแผนการทรงไถ่สูงสุดของพระเจ้าคือให้เราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นบุตรหัวปีแห่งพระฉายาของพระเจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าทำไมทำไมพระเจ้าพระเจ้าจึงให้เหตุผลแบบนี้นะครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นบุตรหัวปีของสรรพสิ่งในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบห้าพระองค์ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงเอเมนพระเจ้าทรงสร้างเราให้เป็นพระฉายของพระองค์นะครับพี่น้องในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกความบาปทำลายมนุษย์ทำให้เราเสื่อมจากพระฉายของพระเจ้านะครับความบาปเนี้ยทำให้เราเสื่อมจากพระฉายของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมโรมนะครับบทที่สามข้อยี่สิบสามก็ได้บอกไว้นะครับเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เพราะฉะนั้นแผนการในการไถ่บาปเรามีเป้าหมายสำคัญที่สุดคือการนำเรากลับคืนสู่พระฉายของพระเจ้า ดังนั้นการเติบโตของคริสเตียน จึงหมายถึง การ ที่เราอะไรครับเติบโตขึ้นในพระฉายของพระเจ้าหรือ ในการที่เรา เจริญขึ้น หรือเราเติบโตเป็นเหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง จะเห็นว่าการเติบโตฝ่ายวิญญาณ ไม่ได้ เกิดขึ้นโดย ทันทีทันใดนะครับหรืออัตโนมัติ พี่น้องนะครับจากพระวจนะ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ห้านะครับข้อสิบสองถึงสิบสี่นะครับ ฮีบรูนะครับ บทที่ห้า ข้อสิบสองถึงสิบสี่นะครับ ถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีก ในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะพระเจ้าท่านทั้งหลายต้องกินน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง เพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรม เพราะเขายังเป็นผู้เยาว์ อาหารแข็งเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่สำหรับผู้ที่ได้รับการฝึกหัดอบรมให้สามารถรู้จักผิดชอบชั่วดีแล้ว เอเมน จากพระวจนะดังกล่าวนะครับทำให้เรารู้ว่า พระวจนะของพระเจ้าเปรียบเหมือนอาหารที่เราต้องกินเพื่อให้เรานั้นเติบโตฝ่ายวิญญาณ ซึ่งมีทั้งอะไรครับมีทั้ง อาหารที่เป็นน้ำนมและอาหารแข็ง ทีนี้เรามาดูว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็นอาหารน้ำนม น้ำนมหมายถึงอะไรน้ำนมก็หมายถึงหลักข้อเชื่อพื้นฐานซึ่งทำให้ผู้เชื่อใหม่รับผิดชอบ นะชีวิตคริสเตียนที่ง่ายๆ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย ส่วนอาหารแข็งก็คือหลักข้อเชื่อ ที่เป็นส่วนที่เข้าใจยากขึ้น ส่งผลทำให้เรานั้นหรือพี่น้องคริสเตียนนั้นต้องพัฒนาให้มีความรับผิดชอบสูงขึ้น นะครับสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวสูงขึ้นชีวิตในครอบครัวสูงขึ้นในที่ทำงานในคริสตจักร ในการรับใช้พระเจ้า นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าชีวิตจะมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปได้ที่คริสเตียนที่เชื่อมานานแล้วจะยังไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณ ซึ่งไม่ใช่เรื่องอัตโนมัตินะครับพี่น้องแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องหนึ่งยอมอุทิศตัวเพื่อพัฒนาชีวิตฝ่ายวิญญาณ เราอุทิศตัวมากขนาดไหนเราไปกลุ่มเซลล์เราไปกลุ่มแคร์เราไปนมัสการเราออกไปรับใช้พระเจ้า เราอุทิศตัวขนาดไหนเราเสียสละเวลานะครับเราเหยียดเวลาของเรามากน้อยแค่ไหน นะครับสองเราต้อง มีโอกาสที่จะพัฒนา นะครับเรามีโอกาสในการที่จะพัฒนามากน้อยขนาดไหนเมื่อผู้นำหยิบยื่นโอกาสให้เราได้ฝึกเราได้ ไตร่ตรองเราได้ทำการบ้านของเราหรือเปล่านะครับ สามมีความเพียรพยายาม และอดทนต่อการทดสอบ หลายคนเมื่อเกิดปัญหา นะครับเข้ามาต่างๆก็จะเหมือนกับเป็นดินประเภทที่หนึ่งที่สองที่สาม ไม่มีความอดทนไม่มีความพยายามถามว่าเรามีความอดทนมีความพยายามไหมนะครับ อันดับต่อไป ข้อที่สี่ เราร่วมมือกับผู้นำคริสตจักร หรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไหม อันนี้ก็สำคัญมากนะครับว่าเราให้ความร่วมมือกับผู้นำกับผู้หน้าเรา กับผู้หน้าหน่วยหัวหน้ากลุ่ม และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงนำเราเนี่ยเราให้ความร่วมมือไหมเราทำตามการทรงนำที่มาจากพระเจ้าหรือเราทำการนำที่มาจากตัวเรา นะครับประการต่อไปคือ เรียนรู้ที่จะศึกษาและเชื่อฟังปฏิบัติพระวจนะของพระเจ้าอันนี้สำคัญมากนะครับเรา มี มีจิตใจในการที่จะแสวงหาหรือ ทบทวนหาความรู้จากการอ่านพระวจนะจากการอธิษฐานจากการฟังเสียงพระเจ้า เราได้ฝึกปฏิบัติไหมเราได้ฝึกฟังเราได้ฝึกอ่านฝึกทบทวนหรือเปล่านะครับ จะเห็นไหมครับว่าการเติบโตฝ่ายวิญญาณนั้นมันเป็นกระบวนการ นะครับเป็นกระบวนการด้วย ถ้าอย่าลืมว่าเราต้องทำส่วนของเราและที่เหลือเมื่อเราทำไม่ได้พระเจ้าพระองค์จะทรงช่วยเหลือเรา พี่น้องครับ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสามนะครับ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสามนะครับ ที่บอกว่าจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ และในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ เอเมนพี่น้องครับเราจะเห็นหลักการบางอย่างเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของคริสเตียน อย่างคำว่าจนกว่าแสดงให้เห็นว่าต้องใช้เวลาไหมครับ แสดงว่าต้องใช้เวลาที่จะบรรลุถึงความสมบูรณ์หรือความไพบูลย์ นะครับโดยความจริงแล้วจะต้องใช้เวลาตลอด นะครับตลอดชีวิตของเราเลยนะครับ เหมือนอัครทูตเปาโล เป็นคริสเตียนที่เติบโตมากที่สุดแต่ถึงกระนั้นท่านก็ยังบอกว่ายังไงครับบอกว่า ไม่ได้บอกว่าเป็นเหมือนพระฉายของพระเยซูอย่างสมบูรณ์ นะครับท่านบอกว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้ว หรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบาก บั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบน ให้เราไปรับเอเมน นะครับเพราะฉะนั้น การเติบโตฝ่ายวิญญาณต้องมีชีวิต ที่มีวินัย เราต้องฝึกฝน วินัยในทางธรรม นะครับ ในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดข้อที่แปดกล่าวไว้ว่าอย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระไม่ได้จงฝึกตนในทางธรรมและข้อที่แปดบอกว่าเพราะว่าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้างทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทางเพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย พี่น้องครับไม่มีนักกีฬาคนใดหรือแม้แต่นักดนตรีหรือแม้แต่ คนที่เขาฝึกงานในสาขาอะไรต่างๆถ้าไม่มีการฝึกซ้อม จะสำเร็จไม่ได้แน่นอน ถ้าเราไม่มีวินัยเราก็ไม่สามารถที่จะไปถึงดวงดาวได้เราก็ไม่สามารถจะเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูคริสต์ได้ นะครับพี่น้อง คำว่าสาวก ในภาษาอังกฤษคำว่าสาวกเนี่ยมาจากศัพท์ของ อ่า มาจากศัพท์ของคำว่าวินัยนะครับคำว่าสาวกเนี่ย เพราะฉะนั้นกระบวนการเติบโต นะครับอีกเรื่องก็คือการมีวินัย พระเยซูเรียกร้องให้ เราเอาชนะตนเองและแบกกางเขน นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองและรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามา ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องในการแบกกางเขน พระองค์บอกว่าให้แบกทุกวัน ไม่ได้แบกครั้งเดียวนะครับแบกทุกวันและตามเรามา กางเขนหมายถึงอะไรครับกางเขนเป็นสัญลักษณ์ของความตายการแบกกางเขนของเราหมายความว่าตายต่อตัวเองหรือเราต้องปฏิเสธตัวเองซึ่งก็คือเราให้พระคริสต์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราเราจะติดตามและเชื่อฟังพระองค์ แทนที่จะทำตามใจ ตัวเองทำใจทำตามใจปรารถนาตัวเอง หัวใจของการเติบโตฝ่ายวิญญาณ แท้จริงก็คืออะไรครับ การพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นเอง พระเยซูเรียกร้องให้เราสามัคคีธรรมกับพระองค์นะครับ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สามข้อยี่สิบนี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้นและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา พี่น้องครับให้เราใช้เวลากับพระเจ้าในทุกๆวัน เคล็ดลับแห่งการมีชีวิตคริสเตียนที่เกิดผลคือการติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ เอเมน เมื่อเราเข้าสนิทในพระองค์ จะมีสองอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานั่นคือเราจะดำเนินชีวิตในถ้อยคำของพระเจ้า เราจะอธิษฐานในพระนามของพระองค์ ทูลทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนา นะครับและในที่สุดพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติเมื่อเราเกิดผลมาก เพราะการเข้าสนิทในพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับ พระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบแปดนะครับที่กล่าวไว้ว่า พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้คือเมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมาก ท่านก็เป็นสาวกของเรา เอเมนขอบคุณพระเจ้า นะครับพี่น้อง ในพระธรรมยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดก็กล่าวไว้เช่นกันว่าถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในคำของเราท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง อีกครั้งนะครับถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในคำของเราท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริงและในข้อสามสิบสองบอกว่าและท่านทั้งหลายจะรู้จักสัจจะและสัจจะจะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นไทย สัจจะก็คือความจริงนะครับความจริงของพระเจ้าจะปลดปล่อยเราในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเป็นทาสที่เราได้เป็นทาสในเวลานี้ ไม่ว่าเราจะ ตกอยู่ในสิ่งใดต่างๆที่อยู่ในเมื่อเราตกอยู่ในการครอบคุมครอบงำของอิทธิพลวิญญาณแห่งความมืด นะครับเราก็ยังอยู่ในความเป็นทาสแต่เมื่อเรารู้ความจริงจากสัจจะก็คือความจริงของพระเจ้าเรารู้พระวจนะของพระเจ้าพระองค์จะปลดปล่อยเราเป็นไทยด้วยพระวจนะของพระองค์ เอเมนพระวจนะของพระเจ้าจึงเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ ในการที่จะสร้างชีวิตของเราด้วย เอเมนไหมครับเมื่อเราได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตเราจะเป็นองค์ผู้สอนองค์ผู้ตักเตือน นะครับองค์ผู้ช่วยเรา นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้อง ที่ได้ฟังคลิปวันนี้นะครับที่เรานั้นจะใคร่ครวญกลับใจในการที่เรา อยากจะเติบโตนะครับเราต้องมีระเบียบมีวินัย มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับขอให้พี่น้องที่จะเกิดผลอย่างมากมายเพื่อเรานั้นจะเป็นสาวกที่แท้จริงของพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ